ถ้าเข้าเซเว่นเราจะเลือกดูจากอะไรก่อน อืมสำหรับต้านะคะก็จะดูจากราคาของสินค้าแล้วก็พวกสินค้าที่มีโปรโมชั่นของวันนั้นๆเลยว่าเออวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมั่ง เอ่อมีโปรลดไหมมีโปรแถมไหมมี อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นพวกถ้าเป็นพวกของกิน ก็จะดูเรื่องวันหมดอายุก่อนถ้าเราอยากแบบจะเก็บไว้นะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอย่าง ถ้าจะซื้อของมาไหว้อย่างเงี้ยเออเราก็ต้องแบบว่า อ่ะดูว่า น้องหมดวันไหน ถ้าสมมติใกล้หมดวันหมดอายุแล้วก็อาจจะ งดที่จะซื้อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยส่วนตัวต้าจะไม่ค่อยซื้อพวกของสดนะคะแต่ถ้าเป็นพวกแบบของสดก็จะดูแบบว่าอ่า ถ้ามีตัวไหนที่แบบน้องลดราคาอย่างนี้ก็จะแบบว่าเฮ้ย ซื้อดีกว่าเพราะว่าบางบางอย่างน้องราคาแพงมากๆนะคะซึ่งแบบเออเราก็แบบเงินอาจจะไม่ถึงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบโอเค อันนี้ลดราคาก็ซื้ออันนี้ไปอะไรอย่างนี้โดยเฉพาะแถวบ้านนี่คือแบบถ้ามีของลดราคาคือแบบคนแห่ไปซื้อเยอะมากๆนะคะแล้วแบบ แต่ถ้าแบบว่าสินค้าต่างที่แบบไม่ได้ลดราคาก็ยังมีคนซื้ออยู่แต่ก็อาจจะน้อยกว่าสินค้าที่ลดราคาหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่า ของที่ราคาคือหมดเร็วมากนะคะเออก็ด้วยส่วนตัวส่วนใหญ่คนไทยก็จะชอบแบบของที่ราคาถูกกว่าราคาสินค้ามากกว่าเนาะเพราะอย่างบางตัวก็คือน้องราคาแพงมากแพงเกินที่แบบว่าเออเราจะซื้อไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเดินเลือกซื้อสินค้าเซเว่นก็จะดูป้ายราคา สินค้าเซเว่นชอบมีโปรดีๆ บริการดี สินค้ามีให้เลือกมากมาย ชงกาแฟก็อร่อย ชาก็อร่อยซาลาเปาขนมจีบก็อร่อย มีสินค้าเยอะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะ สั่งทางออนไลน์ก็สบาย บริการส่งถึงบ้าน บริการดีดี
ซื้อของเซเว่นสะดวกสบาย มีของให้เลือกหลายอย่าง โปรโมชั่นก็มีโปรโมชั่นเป็นบางอย่างมีโปรโมชั่นมีลดราคา มีแจก มีแถม